6 ขั้นตอนการปลูกพยุงไหหลำพยุงเวียดนามเพื่อส่งออก
1. การสำรวจและเตรียมสภาพความพร้อม สำรวจสภาพความพร้อมของตัวเอง ที่ดินที่จะใช้ปลูก งบประมาณที่จะต้องใช้ สภาพพื้นดิน น้ำ อากาศ บริเวณโดยรอบ ปรับปรุงสภาพดิน และระบบนิเวศให้เหมาะสม 2. การหาแหล่งที่มาของต้นกล้าสายพันธุ์ที่เหมาะสม หาแหล่งต้นกล้าสายพันธุ์ที่ดีจากบริษัทห้างร้านที่เชื่อถือได้ มีเอกสารการนำเข้าส่งออกอย่างถูกต้อง และสามารถออกเอกสารรับรองสายพันธุ์ รับรองการซื้อขายให้เรา เพื่อใช้อ้างอิงกับหน่วยงานราชการได้ในอนาคต 3. การเพาะเลี้ยงและการดูแลเอาใจใส่ หมั่นรดน้ำ พรวนดิน บำรุงปุ๋ยคอก ปุ๋ยสูตรสม่ำเสมอ และตัดแต่งกิ่ง ริดกิ่ง เพื่อให้ต้นไม้สูงและได้ขนาดตามที่เราต้องการ 4. ลงทะเบียนให้ถูกต้องตามขั้นตอนกฎหมายกับหน่วยงานราชการที่ดูแลรับผิดชอบ ลงทะเบียนต้นไม้เพื่อการค้าไม้ในที่ดินกรรมสิทธิ์ของตนเอง ผ่านระบบ e-Tree ของกรมป่าไม้ เมื่อไม้จากแปลงปลูกของเรามีอายุได้ 2-3 ปี 5. การเลือกผู้ค้า ผู้ส่งออกไม้ที่เชื่อถือได้ เมื่อไม้อายุ 8-10 ปี พร้อมตัดจำหน่าย เราสามารถติดต่อไปยังผู้รับซื้อผู้ส่งออก เพื่อประเมินราคาซื้อขาย 6. การดำเนินงานขั้นตอนการซื้อขาย เมื่อมีผู้รับซื้อเรียบร้อยให้ดำเนินการขอใช้ประโยชน์ ตัดขายขนย้าย และขอเอกสารใบรับรองไม้ เพื่อการส่งออกไปนอกราชอาณาจักร สำนักงานคุ้มครองพันธุ์พืชไซเตส และกรมวิชาการเกษตร